ขอบคุณอัลลอฮ์ที่ส่งเจ้ามาเป็นของขวัญให้กับแม่ แม่จะเลี้ยงดูเจ้าให้เติบใหญ่ เพื่อเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์นะลูกรัก แม่รักลูกนะ
لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله.
อัสสลามุอะลัยกุมอาติบ
วะอะลัยกุมุสสลาม เป็นไงบ้าง สบายดีไหมอามิน
สบายดีอัลฮัมดุลิลละห์
มาหานี่จะชวนไปเที่ยวใช่ไหม
รู้ใจจริงๆเลยนะอาติบเนี่ย
ว่าแต่ไปไหนดีล่ะรอบนี้
ลงใต้กันเลยเป็นไง
ที่ไหนดีล่ะ
นายอยากไปจังหวัดไหนก่อนล่ะ
ยะลาเป็นยังไง
นายไม่กลัวหรอ
ไม่นะ นายรู้ไหม ยะลาเป็นจังหวัดที่เราใฝ่ฝันเลย ผู้คนเต็มไปด้วยมุสลิม มีอาหารมุสลิมเต็มไปหมดเลย ไม่ต้องกังวลว่าจะกินได้หรือไม่ได้ และและที่สำคัญก็มีอุลามะที่มีความรู้ด้านศาสนามากมาย แต่ในขณะเดียวกันก็มีศาสนาอื่นร่วมอยู่ด้วย แต่พวกเขาก็อยู่ด้วยกันน่าจะมีความสุขน่าดู
พูดแบบนี้เหมือนเคยไปเลยนะนายเนี่ย
ไม่ใช่แค่นั้นนะ ยะลาเป็นจังหวัดที่เราใฝ่ฝันว่า วันหนึ่งหากเรามีลูก เราจะส่งลูกมาเรียนที่นี่แหละ
เชื่อละว่าหลงไหลจริงคิดการไกลเลยนะนายเนี่ย
กำหนดวันเลยกำหนดวันเลย เริ่มรู้สึกตื่นเต้นแล้ว อยากไปสักพรุ่งนี้เลย
อินชาอัลลอฮ์งั้นเราไปกำหนดวันกัน
อัลฮัมดุลิลละห์ถึงแล้วจังหวัดยะลาที่รัก นายรู้ไหม พอฉันมาถึงจังหวัดยะลาน่ะ อารมณ์แบบ เหมือนอยู่บ้านตัวเองเลย มองไปทางไหนก็เห็นแต่พี่น้องมุสลิม มีอาหารฮาลาลเต็มไปหมดเลย ไม่เห็นน่ากลัวเหมือนที่ใครๆพูดเลย เฮ้ย สบายใจจังเลย เอ๊ะ นี่มันอะไรกัน ใบกระท่อม อะไรกัน ทำไมที่ยะลาถึงมีสิ่งนี้เต็มข้างทางไปหมด เมืองที่มีมุสลิมเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ทำไมมีสิ่งนี้ปรากฏอยู่ ประหนึ่งว่ามันถูกต้องตามหลักการศาสนา เฮ้ย คนที่ไปซื้อก็เป็นมุสลิมเราด้วยเหรอเนี่ย นายดูนั่นสิอามีน
กระท่อมครับ กระท่อมครับ กระท่อมไหมครับ กระท่อมครึ่งโลสามร้อยครับ หนึ่งโลสามร้อยยี่สิบครับ อ้าวบัง วันนี้เอากระท่อมกี่โลดีครับ
สองโล เอาแบบใบ
คราวหน้ามาอุดหนุนใหม่นะครับบัง
บายใจเลยนี่ ได้กินน้ำท่อม เนี่ย ตายตายตาย เกิดอะไรขึ้นกับเมืองในฝันของฉันเนี่ย
นั่นน่ะสิ แปลกนะ ทำไม ทำไม ทำไมจะเกิดเรื่องแบบนี้ที่นี่ได้
โอ้ย เมืองในฝันของฉัน อนาคตลูกฉันที่วาดไว้กับที่นี่ ต้องจบลงเพียงเท่านี้เหรอเนี่ย
ใจเย็นๆ นี่มันก็เลยเถิดไปใหญ่ละ ผู้อยู่ในอุดมคติของนายอ่ะหาได้หรือยัง ลืมไปเลย มะเราบอกว่าพอมาถึงที่ยะลาแล้วให้ไปเยี่ยมญาติมะเราด้วย นี่ไงเบอร์ติดต่อ เราถือโอกาสนี้ไปเยี่ยมแล้วลองพูดคุยกับเขาดีไหม
ก็ดีเหมือนกันนะ
งั้นเราไปกันเลย
Without you
ลูกอม ลูกอมยาดมยาลมยาหม่องไหมครับพี่ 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 พี่สุดหล่อทั้งสองรับอะไรดีไหมครับลูกอมหรือยาดมดีครับอากาศร้อนๆแบบนี้เผื่อหน้ามืดยาดมของเราช่วยได้นะครับ
ไหนดูซิมีอะไรบ้าง เอ๊ะ นี่มันลูกอมที่มีส่วนผสมของกัญชานี่ ทำไมน้องเอาของแบบนี้มาเดินขาย ถ้าเด็กไม่รู้เรื่องซื้อไป แล้วน้องจะทำยังไง
มันมีนิดเดียวเองพี่
แต่นิดเดียวของนายอ่ะถ้าเด็กกินไปเยอะมันก็ส่งผลอันตรายต่อเด็กได้นะ
พ่อแม่ก็ให้ความรู้ไปดิเด็กก็เลือกซื้อได้นี่ใครรู้ถึงโทษก็ไม่ต้องกินใครไม่รู้ก็โชคร้ายไปผมก็ต้องทำมาหากินของผม
เอาไอ้น้อง ทำไมพูดภาษาแมวแมวแบบนี้วะ
ก็มันจริงปะล่ะยุคนี้อะไรคว้าได้ก็คว้าไปก่อนพี่ไม่ได้มาให้เงินผมกินนี่
คุณธรรมในการขายของของน้องอ่ะ มันหายไปไหนหมด
คุณธรรมมันกินไม่ได้โว้ยพี่อย่ามาโลกสวยดิเอามันนี่ ไม่ซื้อก็ไม่ต้องซื้อไปขายคนอื่นก็ได้เสียเวลาว่ะ
แหมไอ้นี่ มันน่าเตะปากสักทีสองทีดีไหม
ลูกอมไหมครับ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 เอาน้องน้องซื้อขนมของพี่ไหมอร่อยนะมีตั้งหลายอย่างเลย
ไหนผมขอดูหน่อยครับพี่ โอ้โห น่ากินจังเลย แต่มันมีส่วนผสมของกัญชาเนี่ยครับพี่
มันมีนิดเดียวเองน้อง
ทำไมพี่ถึงมาขายของแบบนี้ล่ะครับ
อืมก็
พี่ๆน้องๆครับ ก่อนที่เราจะซื้ออะไร โปรดดูให้แน่ชัดว่า สิ่งที่เราจะกินเข้าไปนั้น มีสิ่งฮารอมเจือปนอยู่หรือเปล่า งั้นผมขอไม่ซื้อนะครับ อ๋อ อย่าเห็นแก่ตัว จนลืมมองส่วนรวมนะครับ วันนี้ผมขอดูอาให้พี่ขายไม่ได้ทั้งวันเลยนะครับ
อ้าววันนี้ทำไมรู้สึกโดนหลายดอกจังวะไปกินร้านไว้ใจนี่ดีกว่า บ้างเอาเหมือนเดิมบ้าง โอ้ได้แล้วไปกินในบายใจนี่ดีกว่า
อัสสลามุอะลัยกุมครับบัง นี่ใช่บ้านบังอุมัรไหมครับ
วะอะลัยกุมุสสลาม บังนี่แหละ บังอุมัร นี่ใช่อามีลูกของมูนาหรือเปล่า
ใช่ครับ ผมเป็นลูกของมะมุนาเองครับ
เข้ามาเข้ามา มาเราโทรมาบอกแล้วว่าเรามาเที่ยวยะลา ดีเหมือนกัน บังกำลังเหงาอยู่พอดี เดี๋ยวมากินข้าวด้วยกัน
บังครับ นี่เพื่อนผมอาติฟครับ
อัสสลามุอะลัยกุมครับบัง
วะอะลัยกุมุสสลาม เข้ามานั่งข้างในกันก่อน มาดื่มน้ำให้หายเหนื่อย
เดี๋ยวครับบัง ผมขอถามอะไรหน่อยได้ไหมครับ
ได้สิ
ทำไมที่เราถึงมีกระท่อมเต็มข้างทางไปหมด บางร้านผมก็เห็นแบบพร้อมดื่มแล้วนะครับ
ก็เดี๋ยวนี้กระท่อม กัญชา มันเป็นพืชเสรีไปแล้ว อีกอย่างราคาขายมันดีด้วย คนก็เลยหันมาทำอาชีพนี้กันเยอะ มันอิสระแล้วนี่
อัสตัฆฟิรุลลอฮ์ แล้วลูกหลานมุสลิมเราไม่ไปข้องเกี่ยวหรอกครับ เพราะคนส่วนใหญ่ที่นี่เป็นมุสลิม
เด็กๆส่วนใหญ่ที่มีปัญหาในเรื่องนี้ก็มาก็มาจากความรู้เท่าไม่ถึงการ เข้าใจอะไรผิดๆ คิดว่ามันให้คุณมากกว่าให้โทษ บางครอบครัวแตกแยก หนังสือหนังหาไม่ได้เรียน ก็เลยไปพึ่งพาสิ่งเหล่านี้
อย่างนี้ก็แย่นะครับ อนาคตเด็กเราในวันข้างหน้า ไม่อยากคาดเดาเลยว่าจะเป็นอย่างไร
แล้วเราทำอะไรไม่ได้เลยเหรอครับบัง
ทำน่ะมันก็ทำได้ แต่มันไม่มีคนทำนะสิ พ่อแม่ก็มัวแต่ทำมาหากิน ไม่มีเวลาพูดคุยกับลูก ครูก็สอนให้ผ่านไปวันๆ ไม่ได้จริงจังอะไร คนที่มีอำนาจทำได้ก็ยังไม่เห็นใครออกมาเล่นเรื่องนี้อย่างเอาจริงเอาจังสักที
สงสารเด็กๆนะครับ ดูสิ เด็กเหล่านี้เขาจะเติบโตมาได้อย่างไร ถ้าผู้ใหญ่ไม่สร้างเกราะป้องกันให้กับเขา
ก็จริงอย่างที่เราพูดนั่นแหละ ลองถามผู้ที่เกี่ยวข้องดูสิ ว่าเขาอยากจะเห็นอนาคตลูกหลานของเขาเป็นอย่างไร
พ่อ แม่ พี่น้อง ครูบาอาจารย์ ผู้นำชุมชน ผู้นำหมู่บ้าน พ่อค้าแม่ค้า ตอนนี้ยะลาของเรากำลังวิกฤตแล้ว ไม่ใช่แค่น้ำกระท่อม แต่ขนมที่มีส่วนผสมของกัญชา ก็ได้วางขายตามร้านของชำอย่างเสรีแล้ว
และถึงแม้รัฐบาลจะให้กระท่อม กัญชา เสรีแล้ว แต่ในหลักการอิสลามของเรา มันเป็นสิ่งที่ฮารอม มันไม่ถูกต้องตามหลักการศาสนา เราต้องช่วยกันห้ามปราม ลูกหลานของเราทั้งนั้นที่ตกเป็นเหยื่อของหลุมพรางนี้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ผมมีอะไรจะบอก พี่พี่น้องครับ เราจะนิ่งเฉยแบบนี้ไม่ได้แล้ว เราต้องเชิดชูดำรัสของอัลลอฮ์ให้สูงส่ง โดยการไม่สนับสนุนสิ่งที่ฮารอม ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม เราต้องสร้างจิตสำนึกให้กับลูกหลานของเรา ให้ลูกหลานของเราตระหนักถึงคำสั่งใช้และคำสั่งห้ามของอัลลอฮ์ กฎหมายของมนุษย์และกฎหมายของอัลลอฮ์จะเท่าเทียมกันไม่ได้ ตักเบร
อัลลอฮฺอักบัร
ตักเบร
อัลลอฮฺอักบัร
ตักเบร
อัลลอฮฺอักบัร
เรามีความภูมิใจเชิดชูเอาไว้เตาฮีดมีแนวทางเตาฮีดเป็นเอกสิทธิ์ผู้ศรัทธาเรามีอัตลักษณ์ความเป็นบ่าวยืนนานอาฮัดอาฮัดหนึ่งเดียวเดชา นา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  เรามีความภูมิใจเชิดชูเอาไว้เตาฮีดมีแนวทางเตาฮีดเป็นเอกสิทธิ์ผู้ศรัทธาเรามีอัตลักษณ์ความเป็นบ่าวยืนนานอาฮัดอาฮัดหนึ่งเดียวเดชา ทรงทรงทรงเกรียงไกรขอถวายความจงรักภักดีเราน้อมพร้อมยอมพลีประกาศศักดิ์ศรีอิสลามอย่างแข็งแรงเรามีความภูมิใจเชิดชูเอาไว้เตาฮีดมีแนวทางเตาฮีดเป็นเอกสิทธิ์ผู้ศรัทธาเรามีอัตลักษณ์ความเป็นบ่าวยืนนานอาฮัดอาฮัดหนึ่งเดียวเดชา มุสลิมกระจายไปไกลประกาศเอาไว้บารมีแห่งเตาฮีดนิ้วชี้แสดงกรรมสิทธิ์ อันมาลิกเอกสิทธิ์ของพระองค์เรามีความภูมิใจเชิดชูเอาไว้เตาฮีด มีแนวทางเตาฮีดเป็นเอกสิทธิ์ผู้ศรัทธา เรามีอัตลักษณ์ความเป็นบ่าวยืนนานอาฮัดอาฮัดหนึ่งเดียวเดชา เรามีความภูมิใจเชิดชูเอาไว้เตาฮีดมีแนวทางเตาฮีดเป็นเอกสิทธิ์ผู้ศรัทธา เรามีอัตลักษณ์ความเป็นบ่าวยืนนาน หนึ่งเดียวเดชา เรามีความภูมิใจเชิดชูเอาไว้เตาฮีดมีแนวทางเตาฮีดเป็นเอกสิทธิ์ผู้ศรัทธา เรามีอัตลักษณ์ความเป็นบ่าวยืนนานอาฮัดอาฮัดหนึ่งเดียวเดชา สูงทรงทรงเกรียงไกร ขอถวายความจงรักภักดี เรา น้อมพร้อมยอมพลีประกาศศักดิ์ศรีอิสลามอย่างแข็งแรง เรามีความภูมิใจเชิดชูเอาไว้เตาฮีดมีแนวทางเตาฮีดเป็นเอกสิทธิ์ผู้ศรัทธา เรามีอัตลักษณ์ความเป็นบ่าวยืนนานอาฮัดอาฮัดหนึ่งเดียวเดชา มุสลิมกระจายไปไกล ประกาศเอาไว้บารมีแห่งเตาฮีดนิ้วชี้แสดงกรรมสิทธิ์ อันมาลิกเอกสิทธิ์ของพระองค์ เรามีความภูมิใจเชิดชูเอาไว้เตาฮีดมีแนวทางเตาฮีดเป็นเอกสิทธิ์ผู้ศรัทธา เรามีอัตลักษณ์ความเป็นบ่าวยืนนานอาฮัดอาฮัดหนึ่งเดียวเดชา เรามีความภูมิใจเชิดชูเอาไว้เตาฮีดมีแนวทางเตาฮีดเป็นเอกสิทธิ์ผู้ศรัทธา เรามีอัตลักษณ์ความเป็นบ่าวยืนนาน หนึ่งเดียวเดชา เรามีความภูมิใจเชิดชูเอาไว้เตาฮีดมีแนวทางเตาฮีดเป็นเอกสิทธิ์ผู้ศรัทธา เรามีอัตลักษณ์ความเป็นบ่าวยืนนานอาฮัดอาฮัดหนึ่งเดียวเดชา เราดารุลอูโลมนิบงบารู นำความรู้ที่มาจากอิสลาม สร้างปลูกฝังเข้มแข็งให้เป็นผู้นำ ความรู้สู่คุณธรรมนำคนสู่อิสลาม เรามีปรัชญาที่มาจากศาสนา จากอัลกุรอานจากสุนนะนบี โรงเรียนเราส่งเสริมให้รักและสามัคคี เป็นคนดีแบบอิสลาม ดารุลอูโลมนิบงบารู ความรู้สู่คุณธรรมนำชุมชนพัฒนา ดารุลอูโลมนิบงบารู ปลูกฝังอุทิศตนเพื่ออัลลอฮฺตะอาลา เราดารุลอูโลมนิบงบารู มีอากีดะห์แบบอิสลาม สร้าง
ครับดารุลอูโลมนิบงบารูนะครับ อยู่ตรงโค้งตรงนี้ครับ
ครับ